ปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นะครับก็คือประชาชนยังคงจับตา
ค่ะ
และก็ยังคงเฝ้ารอนะครับเพราะว่าเขาหวังว่าเงินส่วนนี้จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้นะครับซึ่งหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ครั้งล่าสุดซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับยืนยันถึงการเดินหน้าโครงการนี้ย้ำไตรมาสสี่เงิน Digital Wallet จะถึงมือประชาชนขณะที่ชาวยะลาเองตอนนี้ก็ดีใจนะครับและมั่นใจว่ารัฐบาลจะขับเคลื่อนโครงการนี้ได้อย่างแน่นอนครับติดตามได้จากรายงานครับ
Digital Wallet เป็นหนึ่งนโยบายเร่งด่วนภายใต้การบริหารงานของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี หวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระจายไปยังทุกพื้นที่ เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนในระบบ เกิดการจับจ่ายใช้สอย ภาคธุรกิจเกิดการขยายตัว เกิดการจ้างงาน ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ
รัฐบาลนี้ตั้งใจที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศชาติ ประชาชนทุกคน ผมขอให้ทุกภาคส่วนมีเอมพัตตีร่วมกันช่วยกันทำโครงการนี้ให้สำเร็จ ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพื่อทำให้เพื่อนร่วมชาติของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกัน
ความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นายกรัฐมนตรีย้ำความจำเป็นเดินหน้าโครงการ เพราะเศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าศักยภาพ ต้องกระตุ้นเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่น ผ่านประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์และผู้ประกอบการร้านค้า กระทรวงการคลังเสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินในโครงการ Digital Wallet นอกเหนือจากการออกพระราชบัญญัติเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท มั่นใจว่าไตรมาสสี่เงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนขณะที่ประชาชนจังหวัดยะลาเปิดเผยว่ารอโครงการ Digital Wallet จากทางรัฐบาล เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะสามารถขับเคลื่อนโครงการนี้ได้ คาดหวังเป็นอย่างมาก ซึ่งเงินดิจิทัลจะสามารถทำให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคัก ช่วยเหลือในเรื่องค่าครองชีพ บรรเทาภาระได้หลายอย่าง
ก็คนก็ตั้งความหวังไว้เยอะเหมือนกันนะหนึ่งหมื่นนี่ดีใจล่วงหน้ากันไว้ ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ได้ยินวันแรกแล้วก็ดีใจตั้งไว้แล้วว่า ถ้าได้เร็วก็ดี สำหรับแม่ค้าคนหาเช้ากินค่ำก็เยอะ หมื่นหนึ่งนี้ก็ ก็หมายความว่าเยอะนะ ให้ให้ลูกให้หลานให้เด็กไปโรงเรียนอะไรก็ช่วยได้อยู่เยอะอยู่ ก็ยังก็นั่นนะว่ารัฐบาลเข้ามาช่วยตอนนี้ก็ขอบคุณเขาว่าน่ะนะที่เขามาช่วยได้ทันเวลา
รัฐบาลมุ่งดำเนินโครงการ Digital Wallet ให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบต่างๆ ด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ การใช้อำนาจต่างๆในการดำเนินโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์และสุจริต เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชน
คุณรัฐบาลที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้ของประชาชนนะคะความความเป็นความเดือดร้อนของบางประชาชนอาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆสำหรับคนคนที่มีมีเงินเดือนสูงๆแต่ว่าคนที่มีเงินเดือนน้อยๆก็มีมีความสำคัญมากค่ะ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจแย่ถ้าว่าได้เงินส่วนนี้มาคือประชาชนเนี้ย happy ได้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณท่านเศรษฐานายกรัฐมนตรีที่ให้โอกาสประชาชนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตมาตรการเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิต กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น และสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน รัฐบาลยืนยันขอให้รอฟังข่าวดีในวันที่ สิบ เมษายนนี้ ร้านค้าและประชาชนเตรียมลงทะเบียนภายในไตรมาสที่ สาม มั่นใจไตรมาสที่ สี่ เงินถึงมือพี่น้องประชาชนแน่นอน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา